สวัสดีครับ พบกันกับช่องสายฟ้า Elephant นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำบุญให้น้องน้ำฟ้านะครับ ครั้งสุดท้าย หลังจากที่น้องได้จากเราไปนะครับ น้องได้จากเราไปได้ จากไปเมื่อตอนหกโมงเช้าสิบสี่นาทีนะครับ
สิบสี่นาที
ตอนนี้ก็มาอยู่วัดแล้วครับ กำลังจะทำพิธี
เอาได้เสียสัตว์ได้เป็นคุณเนาะ
ทำบุญให้น้องกันนะครับ
ได้เป็นคุณเนาะ ได้เป็นคุณเมื่อกี้อยู่ไหน
มันแก้มันงามเลย
เออนี่นี่เอามามาไปจุดจุดเทียนพี่
เออเนาะ
จุดเทียนไป
อันนี้เอาได้เลยบ่
บัตรตอนนี้ตอนนี้ มามานั่งทุกคนเลยมามามาทั้งหมดที่องค์บอก
จึง พลิงเอา แต่ดาวจะได้ว่าอีกคนหายเลยเลย
มา หาองค์แล้ว
เราเนาะจะออฟเลยอย่าเกิดงให้บุญสำเนียง
ตอนนี้น้องก็ไปดีแล้วครับ
บ่นางเนาะ อืม
เขามาเกิด
น้องไปดีแล้วสู่สุคติ
อยู่กับเราได้ขนาดนี้
อืม เอาให้บุญน้ำกันพอนี่เลยนางเอ้ย ฮะ ซื้อยังบ่รู้จักซื้อเลยหลายซื้อ
ได้ใส่ซองมา
ตกมองแน่หนึ่งโอ้ว้าว ถูกก็เลย
มอง
มองมิดปอจริงนะมอง
แล้วมีแต่ซองแล้ว
ชื่อรายชื่อน้ำฟ้าก็ใช่คุ้มทองก็ใช่ครับ สมศรีก็ใช่ รายชื่อครับ
ไม่เป็นไรหรอก พาลงแล้ว ไม่ต้องลืมมาเป็นหยัง
ตอนนั้นคุณพ่อของน้องน้ำฟ้านะครับ เสื้อลายยืนอยู่ข้างนอกหน้าตาเศร้าๆ
อ๋อ ฟัง
ตอนนู้นคุณแม่ของน้องน้ำฟ้านะครับ
เออไม่เบาๆได้ไหมก็อยู่ก็ยีเนาะ
ตอนนี้ก็ทำพิธีให้คุณน้องนะครับ ได้ให้
นั่งลงนั่งไว้นั่งไว้
สวดบังสกุลให้น้องนะครับ
เออบางทีคุณทานแล้วจะได้
มือนี่ก็ออกประกัน
ที่บอกเลยล่ะเชฟ
เอาหมอเนาะ
โอ้ยบ่มีหน้ากากจะได้ตันเอามือไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงถอดส่งในให้ไอ้ไอ้ถอดส่งในไอ้ให้มึง เอาเกส่งในคนละอันใส่เลย
ไอ้หม้อมองไอ้หม้อ
ยังไม่สายครับ เอาเอาส่งในเอาส่งในส่งในไปถอดมาเลยใส่เข้าไปของมัน สุดในก็ไปของมันเลย
เอางานตีอะไร
เอาในห้องเดียว
ไอ้ใช้บ่อยแล้ว
เป็นกันนะไม่เป็นกันไม่เกลียวไหม
ไปแล้วนะ
ให้เสริมให้เสริมเม็ดกระโดให้เกิดเม็ดให้กระโดเม็ด
อุ้ยมอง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 เลยจ่ามองไม่นะ ตอนนี้เขากำลังจะทำเตเรือตัวของเขาครับ
เอ้ไปสั่งอยู่เรื่อยๆเลย
ไม่เขาพิจารณาแล้ว มีหน้ากาก
นี่ได้ครับไปขบวนให้เลย ที่นี่มากเลยเม็ดลุงอ่ะ
โอ้มีแบบมีมึกเลย
มีลายอยู่ใครไปเอาให้
เนาะ เออไม่รู้ผมมีโอไว้ก็ว่าเตี้ยเขาผมมีโอจะกล้องห้อง
มือกูที่เขามีลาย
เขาคือเห็นเขาบาพ่อเถอะวะ หูหูว่าบ่มีเลย
มาไม่ไม่
เอาลงมาเหรอ
ไปท้ายมากเขา
มาหลายๆเลย
มาในห้องมาในห้องมาเจ็บคนนั่งมา อันนี้ไม่ไม่ใช่ต้าให้มาใส่ไปนี่นี่เอา เอาเจ็บให้มันพูดเอาหน้ากากมาเจ็บยมไป
ซื้อมาทำไมเยอะแยะคนนู้นก็ซื้อคนนี้ก็ซื้อนมจะกินหมด
ผมทามาน้ำเลยมาทา
ไปคนวัดเนี่ย
ยาย ยาย
บอกให้พูดบอก ให้พูดบอกมาทามาน้ำเป็นเจ้าภาพให้เรามา
ดูดูเหรอเด้
มานั่งนี่วะ มานี่วะ เคยปิดนานแล้วแหละเคยรอดตายแล้วแหละ ก็ไปแม่แม่แก้วตั้งเบลืองเลยแม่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 ไอ้แก้วก้นคือน้ำมวยอยู่แก้วเลย พอ พอฉันไป อายุแก้วมาเจียงอยู่มันจะเป็นมหันบิ๊กดิ้งไปแม่ มัดสลุดแก้วตั้งเบลือง
เอาเกงในปิดไว้ก็ยังเขาถ่ายลงเฟซ
คุณแม่คุณแม่น้องน้ำฟ้านะครับคุณแม่
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงคุณไปเอามาให้
มาดาวมาพี่ไปยืนยังอยู่
การสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับนี่ น้องมาอยู่กับเราได้ไม่นานเลยครับเพิ่งมาอยู่ได้หกวันนะครับ
โอ้ยลืมหมดไง กี่เด้นุ
เล่นเลย
เนี่ยฮะเน่าเน่าหันเน่าหันจุนเตียการไปตะก็ เรากันจะไม่เอากู
เธอเจ๊ทั้งหมด
มาบุญเซอร์ครับ เราชื่อ วาสนาบ่ฮอดอีหลีแหละสร้าง
จริงบารมีที่ แล้วมาเปิดให้แม่เคยติด
ครับ
อืมมาลูกให้แม่เคย
มือโน
เออ
คันไปดิ่งตอนแรกเนาะว่าอยู่กับ ว่าอันนี้อัน ตัดตัวอันมอมเลยนะที่ว่าวิธีอันนี้คือคืออ๋ออยู่อย่างนี้ ไอ้แม่นั่นยายมอมไล่แล้วก็ว่าวิธีอันโนมอมเราอันนี้ล่ะคือนั่นบารมีนี่ล่ะ แต่ตัว
นมเนาะเนาะกัดนมเนาะไหนเด็กเนาะนมขนอนกันแล้วมันทำไม นมขนอนได้พอแล้ว
หกวันหกวัน
หกวันบ่
ครับ หกวันเจ็ดวันอาทิตย์หนึ่งพอดีเลย อืมเกิดวันพระตายวันพระ
เนาะจริงเนี่ยเกิดวันพระตายวันพระไว้
อืม
แม่กับแม่มันก็คล้องกันแม่มันก็ท้องยี่สิบสองเดือน
อืม
ออกวันที่ยี่สิบสองอีก
มาให้มาให้วางให้ทับกี่ ใกล้วันพระดี อะไรอะไร อายุยี่สิบสองก็หนูไอ้ก็ยี่สิบสองแม่ไอ้ก็ยี่สิบสองก้อนไอ้ก็ ยี่สิบสองเดือน
ตอนนี้กินพ้นไหมความเล่นไหม เฮ้ย มาฝากแม่นึง เออได้แล้วเต้ยได้แล้วเต้ย
จะลักเอาแม่ไหม
ในกำไรเนี่ยเกียร์กินโคตร
น่ะเตยสองอันนะเตย เอากี่ก้อนแน่นบ่กี่นักกิดละไว้เอามาสองอันเด้อ
เอาอันไง
ให้เมียคนเมีย เอาสุกก่อนเดี๋ยวเริ่มสุก วันนี้ก็ได้เห็นน้องเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยให้กำลังใจมาตลอดนะครับ
ตายเบื้องนี้
นั่นแหละมันรอดนั่นน่ะ
โอ้ให้มือหมด
จำมาเนี่ยมัม จำมาบ่ ตาดาวก็กูให้เนี่ยไปกูแปะจึงหรือ นั่งงัดจังเลย เนี่ยกูฉันมอมเนี่ยละมองเลยกูนี่ก็รอนี่
ถวายบ่หรอ
มา
นั่นน่ะจำเอามั้ง เอ๊ะเดี๋ยวทุกตรงนะ
คุณพ่อคุณแม่ของน้องน้ำฟ้าคุณตาคุณยายนะครับ
นิดหน่อยแล้วเยอะๆ
เออเล็กหน่อยเนี่ยใส่ไปก่อนนะถ้าได้ท้ายถูก
อ่ะนะมันเร่งมัน
รับสินรับสินสบาย